สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการถอยรถจอดเข้าซองกัน จะได้ไม่ต้องเงอะงะให้เสียฟอร์ม หลักการนี้ใช้ได้ทั้งกรณีที่ช่องจอดอยู่ทางซ้ายหรือขวานะครับ ขึ้นอยู่กับการหมุนพวงมาลัย เมื่อเจอช่องจอดอย่าช้าครับ รีบเปิดไฟฉุกเฉิน แล้วขับชิดด้านที่จะจอด ให้ด้านหน้ารถเลยช่องจอดมาสักครึ่งคัน เข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วหมุนพวงมาลัยไปทางฝั่งที่จะเข้าจอด ถ้าอยู่ฝั่งซ้ายก็หมุนซ้าย อยู่ฝั่งขวาก็หมุนไปทางขวาครับ ถอยช้าๆ จนรถตั้งลำตรง แล้วคืนพวงมาลัยตรง ถอยต่อจนรถอยู่ในระนาบเดียวกันกับคันซ้ายขวา หรือถ้ารถเรายาวกว่า เอาท้ายรถเป็นหลักให้ชิดทางด้านหลัง มองกระจกมองข้างประกอบ กล้องมองหลังช่วยได้ดีจริงๆครับสำหรับการกะแนวตั้งฉากและชิดหลัง หน้ารถจะได้ไม่ยื่นออกไปมาก และควรอยู่กลางๆช่องเพื่อการขึ้นลงที่สะดวก ฝึกบ่อยๆ ก็แม่นยำเอง สวัสดีครับ